คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับว่าคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับตามกฎหมายใหม่พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้นัดประชุมฉุกเฉินอย่างเร่งด่วนนะครับในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อหาทางออกหลังจากที่กฎหมายใหม่ที่ห้ามไม่ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับนั่งดื่มต่อในร้านนอกเหนือเวลาที่จำหน่ายนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นร้านทั่วไปเนี่ยนะครับเกินเที่ยงคืนไม่ใช่แค่ห้ามซื้อนะครับนั่งต่อก็ไม่ได้ก็จะโดนปรับเป็นพินัยสูงถึงกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับงานนี้ทำให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักช่วยกันส่งเสียงเรียกร้องออกไปนะครับจนสร้างแรงกดดันไปถึงรัฐบาลต้องรีบประชุมเดือนด่วนเลยนะครับก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเองคนไทยเองก็สับสนร้านค้าเองก็สับสนเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อการทำมาหากินอย่างหนักหน่วงเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นกฎหมายที่ยังไม่สอดคล้องกับชีวิตแล้วก็วิถีของลูกค้าแล้วก็ร้านค้าโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าการประชุมเรียกประชุมด่วนฉุกเฉินเพื่อหาทางแก้ไขในเรื่องนี้เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนครับ